เอ๊ะ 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 ครับ น่ารักอีตันนา เข้าต๋ามาดู เปิด เฮ้ ดู เปิด เปิดเลย ตะกิ้ว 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 กิ้ว กิ้วก่อน กิ้ว นี่ ตุ๊กต๋าละปด นี่ นี่ มีตุ๊กต๋าแล้ว ตุ๊กตามาแล้วไอ้โปรด นี่ นั่น นี่ หันก่อ นี่ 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 โปรดเอ้ย เนี่ย เนี่ย ตุ๊กต๋าเนี่ย แหม เนี่ย เออ หันก่อ นี่ แหม เจ๊หันตุ๊กต๋าก่อ หันตุ๊กต๋าก่อเนี่ย หันตุ๊กต๋าก่อ แหม นี่ ตุ๊กต๋ามีกี่ตั๋วนี่ สี่ตั๋วนี่ หันก่อ แหม แหม ตุ๊กต๋ามีสี่ตั๋ว นี่ พวกเราชอบอะไร นั่น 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 หันก่อ ไอ้ปี้ชอบอันใด เย้ชอบอะไร เย้ชอบอันใด ชอบตั๋วใด ชอบตั๋วใดกั๋น เอาตั๋วใด ไอ้ปี้เอาตั๋วใด เอาจี้ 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 เอาตั๋วใด โป้เอาตั๋วใด นี่ แหม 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 ตุ๊กต๋าเต้นระบำ คิงหันก่อเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันเต้นระบำแต๊ แหม มันเต้นจะได โปรดเต้นจะได มันเต้นระบำจะได ฮะ ตุ๊กต๋าเต้นระบำจะไดก่อ <laughs> มันเต้นจะนี่กะ เอ้ เอา หมุน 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 เอาละ ตุ๊กต๋าหมุนละ ตุ๊กต๋าม้าหมุนละ โปรด ฮะ ฮะ ตุ๊กต๋าม้าหมุน มันหมุนได้เปียนั่น นั่นก่อ ตุ๊กต๋าม้าหมุน นั่นก่อ เย้ตั๋วใด เย้ตั๋วใด จี้กั๋น จี้โล เอาตั๋วใด ตั๋วนี้ ตั๋วนี้เหรอ เอาตั๋วใด หันมือเจ้าปาก เย้ตั๋วใด จี้ จี้โล เอาตั๋วใดเร็ว เออ นั่น นั่น หันก่อ เล่ม เล่มเอ้ย ไอ้วัน วันเอ้ย นี่คนสวย นี่คนสวยเนาะ นี่คนสวยแต่ คนสวย คนสวยอยู่ไหน นี่คนสวยเนาะ นี่เนาะ โอ้ นี่คนหล่อ ไอ้อ้วน อ้วน อ้วนคนหล่อนี่ แต่ อ้วนคนหล่อกา อ้วนคนหล่อ หล่อก่อนี่ หล่อก่อ หล่อ เออ นี่เนาะ คนสวยกา เอาแล้ว ตุ๊กตาลอยได้ มาแล้ว นี่ ตุ๊กตาเล่นล้อหมุนหันก่อ นี่ ม้าหมุนหันก่อ นี่ มันหมุนได้นี่ นี่ หมุนได้แล้ว ตุ๊กตาหมุนได้ หันก่อ น่า นั่น นี่ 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 หันก่อ ตุ๊กตาเล่นม้าหมุนเนาะ เนาะ ตุ๊กตาเล่นม้าหมุน เฮ้ย เอาเร็วๆๆ ใค่เอาตั๋วใด กำเด้อ เอาตั๋วใด ใค่เอาตั๋วใด เปิ้นเอาตั๋วใด เย้เอาตั๋วใด ฮะ เปิ้นเอาตั๋วใด ฮะ น่ะ เปิ้นชอบน่ะ เออ งั้น เออ เอาตั๋วใด เอาตั๋วใด จี้ก่อน จี้โล เอาตั๋วใด เย้เอาตั๋วใด เย้สีชมพูนี่เนาะ เอาตั๋วนี้ก่อ เนาะ เอาตั๋วนี้ก่อ นี่ ตั๋วนี้สวย ตั๋วนี้สวยเนาะ กูก็เสียเย้ยนี่ เย้ยสีชมพูเนาะ เนาะ เปิ้นเอาตั๋วใด เปิ้นเอาตั๋วใด เอาตั๋วสีเขียวๆ นี่เนาะ เนาะ เอาตั๋วนี้ก่อ นี่ เอาตั๋วนี้เนาะ เนาะ เปิ้นเอาตั๋วนี้ก่อ นี่ ตั๋วนี้งาม นี่ หันก่อ นี่ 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 เย้ เอาตั๋วนี้เนาะ นี่เนาะ เอาสีชมพูเนาะ ใส่กระโปรงเนาะ เนาะ เอ้ย คนมา เนาะ ตั๋วนี้เนาะ นี่ นี่คนนี้สวย นี่ใส่กระโปรงเตย เนาะ เนาะ เอาสองตั๋วกา เอากี่ตั๋ว เอาแล้ว ตุ๊กตาหมุนแล้ว นี่ ตุ๊กตาหมุนแล้วเด้อ นี่ หันก่อ นี่ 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 มันหมุนได้ นี่ นี่ เอาละ เอาละ ของตั๋วเก่าตั๋วใด จ๋ำได้ก่อ เอาละ เอาละ จ๋ำกั๋นบ่ได้ละ เอ้า ตั๋วใด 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 เร็ว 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 ของโปรดตั๋วใด ของโปรดตั๋วใด จี้กั๋นดู ของเย้ยหนู เอาละ ปลด เอาละ ปลดเร็ว ปลดเอา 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 ดึง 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 ดึงเลย ปลด ดึงเลย ดึง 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 ดึงเอา ดู ก็ อาบน้ำใหม่เหมาะไอ้น่า สองคนปี้น้อง นี่ หันก่อนั่น อ๋อ มันเล่นละหม้อล้อหมุนเลยปีเดียว หันก่อ <coughs> เล่นล้อหมุนแล้ว หันก่อ ตุ๊กต๋ามันหมุน หันก่อ นั่น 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 ตุ๊กต๋าหมุนนั่นก่อ นั่น นั่น ปลดนั่น ปลด ดึง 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 ดึงลูก เย้ย ดึงลูก ดึงเอา ดึงเอา ดึง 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 เย้ย ก๋ำเลย ก๋ำเลย เย้ย ก๋ำเลยลูก ก๋ำเลย ลูก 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 เอาตั๋วใด เออ เอาละ เอาละ เอา จ๋ำมาได้นะ ก๋ำมาได้เด้อ มันหมุนแล้ว มันหมุนแล้ว หมุนแล้ว มันหมุนแล้ว หมุนแล้ว ตุ๊กตาลอยได้ เนาะ เอ้ นั่น นั่น นั่นก็ เดี๋ยวเขาชอบตั๋วใดดึงเอาเด้อ ก๋ำเลย แน่ น้ำลายไหมนะนี่ สีม้อยนี่ สีม้อยน้ำลายนี่ สีม้อย สีม้อยน้ำลาย ปลดเนาะ แน่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ชุดเปิ้นสวยเนาะเนี่ย สองคนปี้น้องนี่ นี่ล่างนี่ โอ้ นี่แมวว่าเสียเนี่ย ปลด เนี่ย ปลด ฮะ แมวว่าเสียเนี่ย ลายเนี่ย แมวน้อยก่อ <laughs> แมวน้อยก่อปี้ อ้าว แหม ชอบแต่ ชอบกะ ชอบตุ๊กตาลอยได้แต่ เนาะ ผ่อตุ๊กต๋ามีกี่ตั๋ว มีกี่ตั๋วนับก่อนนะ ฮะ มีกี่ตั๋ว นับได้ก่อ ฮะ น่า ไปละ ไปละ หมุนละ หมุนละ เอ้า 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 อ้าว โปรดจะดึงกา ดึงตุ๊กต๋าแต๊ เอาได้ก่อ เอาได้ก่อ ฮะ เอาตั๋วนี้ก่อ เอานี่ นี่ ตั๋วนี้ก่อ นี่ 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 เอาตั๋วนี้เนาะ นี่ เอาดึง ดึงเร็ว <coughs> ดึงเร็ว เอาดึง ดึง ดึง ก๋ำลูก ก๋ำ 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 ก๋ำได้ก่อ เอ้า ก๋ำบ่ได้แล้ว เอาเย้ ตั๋วนี้เย้ลูก เย้ ตั๋วนี้เนาะ นี่ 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 ตุ๊กต๋าเขาเย้ลูก ก๋ำด้วยได้ก่อ ก๋ำ ก๋ำ เร็วๆ ใจ๋ ใจ๋ เร็วๆ เอ้ย มันอยู่สูงเนาะ ก๋ำบ่ได้เนาะ เอ้ย มันอยู่สูง แล้วไอ้โปรดอยากได้ละโปรดอะ เอ้ย โปรดอยากได้แต๊ อยากได้ตุ๊กต๋าแต๊ ตุ๊กต๋ามันลอยได้แต๊ แม่นก่อ ชอบมันกา ชอบตุ๊กต๋าลอยได้แต๊ โอ้ ดู ดู ก๋ำได้ก่อ มีใผก๋ำได้ฮ้องน่ะ มันลอยได้หาหม้อ นั่น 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 ลอยได้หาหม้อ โอ้ เอา ตุ๊กตาลอยได้ ฮ่า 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 โอ้ ชอบใจ๋นั่น ไอ้ปี้ชอบใจ๋แต๊ ตุ๊กต๋าลอยได้ ปี้ชอบใจ๋กา นี่ นี่ หันก่อ มันลอยได้ หันก่อ นั่น หมดสิทธิ์เนาะ เอาบ่ได้เนาะ มันสูงแต๊ มันสูงเนาะ สูงก็ปอเนาะ บ่เอา เอาบ่ได้เนาะปี้เนาะ มาเยอะเนาะ มันเอาบ่ได้เนาะ ตุ๊กต๋ามันสูงเนาะ เอาบ่ได้แต๊ เนาะ โอ้ ปี้ใค่หลับแล้วนั่น นั่น นั่น เยอะอยากได้ตุ๊กต๋า นั่น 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 หมดสิทธิ์ เอาบ่ได้แล้ว มันสูงแต๊ เนาะ <laughs> โปรดบ่ยอม